ปัญหาการศึกษาไทยเลยคือมันมีการเปลี่ยนนายบ่อย พอเปลี่ยนนายบ่อย นโยบายใหม่แบบนี้
อือหือ
นะคะหรือนโยบายเก่าที่กำลังจะดีไม่ได้ต่อเนื่องแฮชแท็กการศึกษาไทยต้องไปต่อ ไม่ว่าหัวจะเป็นอย่างไรมันต้องไปต่อการที่อย่างครูจิ๊บแหกกรอบไปกลายเป็นตัวประหลาดคนไทยเราไม่มีคุณภาพขนาดนั้นเลยหรอเราก็เลยคิดในใจว่าเราจะสร้างโรงเรียนไทยที่สู่สากลมาตรฐานอินเตอร์
เราบอกว่าการศึกษาเนี่ยไม่ควรเป็นคู่แข่งกัน การศึกษามันควรจะทุกคนช่วยกัน
อือหือ
ครูคือแม่พิมพ์ของชาตินะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าครูคนแรกของเด็กๆคือคุณพ่อคุณแม่
นี่คือ earthtalk Talk to the Earth กับผม เอิร์ธ ศัลย์นะครับ รายการที่จะสรรหาแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยเพื่อสร้างทั้งแรงบันดาลใจ และก็ฝากแง่คิดให้กับโลกใบนี้ วันนี้แขกร่วมพูดคุยกับเราครับ เป็นผู้หญิงในแวดวงของการศึกษา แล้วก็มองว่าจริง ๆ แล้วการศึกษาส่วนสำคัญไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือหรือว่าอยู่ในตำรา ต้องอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนเป็นครูอย่างแท้จริง เดี๋ยวจะพาไปคุยกับครูจิ๊บครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแทนตัวเป็นเด็กๆไปด้วยเลยใช่ไหมส่วนมากเขาจะเรียกครูจิ๊บ
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าบางคนเรียกแม่จิ๊บด้วย
เรียกครูจิ๊บดีกว่าค่ะ
<laughs> ครับผมนะครับครูจิ๊บปัจจุบันคือรับผิดชอบบริหารโรงเรียนวรรณลักษณ์
ค่ะ ชื่ออนุบาลวณลักษณ์ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนทางเลือกและเป็นโรงเรียนที่ ไม่ตามกฎอะไรเลยค่ะ
<laughs> ยังไง
เป็นโรงเรียนนอกกฎเป็นโรงเรียนนอกกรอบสโลแกนเราใช้คำว่าจุดเริ่มต้นคนคุณภาพ
อือหือ อือหือ
นะคะนั่นหมายถึงว่าเราอยากสร้างคนคุณภาพเราสร้างคุณครูให้เป็นคนคุณภาพเราสร้างนักเรียนให้เป็นคนคุณภาพแล้วต่อยอดว่าต้องเป็นครอบครัวคุณภาพบางทีสิ่งที่ดีที่สุดของคุณตาเป็นแบบหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดของคุณพ่อเป็นแบบหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดของคุณแม่เป็นแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวไปคุยกันก่อน
อืม
นะคะแล้วเราอ่ะเป็นอีกทางเลือก
ครับ
ว่าเขาจะเลือกเราไหม
บางคนก็จะมาจากจิตเริ่มต้นที่ฉันอยากเป็นครูตั้งแต่เด็กเลย อีกแบบหนึ่งคือเป็นความรับผิดชอบของธุรกิจของครอบครัว
ค่ะ อ่าอันนั้นส่วนใหญ่
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเริ่มต้นด้วยตัวเองด้วยซ้ำ
เริ่มด้วยความชอบเริ่มด้วยไปฝึกงาน
อือหือ
นะคะไปฝึกตอนที่เรียนอยู่ครุศาสตร์จุฬาก็เริ่มมีความสนุกว่าเฮ้ยอยู่กับเด็กสนุกเนาะ
เออ
เราได้มีความคิดทุกวันเราสนุกกับการคิดกิจกรรมเด็กให้คือด้วยความที่เราเป็นเด็กกิจกรรม
อืม
เรามีความรู้สึกว่าตอนเราเรียนน่ะมันน่าเบื่อมันไม่สนุกอ่ะคุณครูสอนน่าเบื่อ
อือหือ
เราก็เลยพยายามคิดกิจกรรมที่แหวกแนวต้องสอนคณิตศาสตร์นะคะเราก็เอายังไงดีโอเคงั้นเราเรามาร้องเพลงเชียร์กันแต่ร้องยังไงให้เรียนคอรนอและหรม
ซึ่งส่วนมากจริงๆอ่ะมันต้องเป็นการท่องจำเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการกระดาษ worksheet แบบฝึกหัดเนี่ยค่ะ
อืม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 
เราก็เลยมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อะไรคือคอรนอหรมเมื่อไหร่นักเรียนที่จะปรบมือร่วมกันคะพร้อมกันอันนั้นล่ะค่ะเด็กก็อ๋ออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยเรียกมาคุยเฮ้ยเธอไอเดียดีงั้นเธออย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื เห็นบอกว่าครั้งแรกคุณครูของคุณครูนะ
ค่ะ
มาเห็นว่าแบบว่าเธอทำอะไรทำไมไม่สอน
อ่าทำไมทำไมสอนให้เด็กเล่นอยู่นั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะต้องสอนวิชาเอกวิชาโทเอกคือสอนภาษาภาษาอังกฤษนะคะโทคือคณิตศาสตร์
อืม ครับ
อาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยเห็นเราสอนไปสักสองสามครั้งอาจารย์ปล่อยเลยค่ะไม่ดูแผนการสอนเลยค่ะ
อือหือ
อันนี้สอนได้แต่ว่าจะมาเน้นบันทึกการสอน แล้วทุกวันนี้ตัวครูจิ๊บเองก็ปล่อยคุณครูเช่นนี้เหมือนกัน ว่าแผนการสอนมีโครงร่างเฉยๆไม่ต้องละเอียดยิบเสียเวลาเพราะกับเด็กเล็กหน้างานเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวโทษนะคะเดี๋ยวมีอึราดฉี่ราดเดี๋ยวคนนี้
อือหือ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวอันเออ
ไม่เอาดูหน้างานแต่คุณสอนเสร็จคุณต้องดูว่าอันนี้ดีไม่ดีแล้วคุณจดบันทึกการสอนเน้นผลลัพธ์ก่อนเลยค่ะถ้าเด็ก happy ตรงไม่ต้อง
happy และได้ความรู้จริงละ
ใช่ค่ะใช่ได้ได้อะไรในวันนั้นค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบฉันอยากเป็นครูเลยเหรอ
ฉันอยากเป็นครูคุณยายเคยเปิดโรงเรียนให้ลูกคนงานชื่ออนุบาลวานีบางเขนตอนนั้นน่ะแถบเนี้ยไม่มีโรงเรียนนะคะโรงเรียนวัดเทวะก็ยังไม่มีนะคะก็เลย
ทำไมคุณยายถึงอยากทำโรงเรียน
คุณยายอยากให้บุคลากรก็คืออยากให้คนลูกคนงานได้มีเรียน อยากให้คนแถวนี้ได้มีการศึกษา
สานต่อปณิธานของคุณยายไปโดยปริยาย
นิดหนึ่ง โดยปริยายค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อมาของชื่อโรงเรียนด้วยไหม
ใช่ค่ะแต่ก่อนเนี้ยคือคุณยายโรงเรียนชื่อวานีบางเขนเราจะตั้งชื่อพี่มนต์พันธ์ก็ไม่ได้ยังคุณแม่ยังไม่ได้เลยค่ะโรงเรียนชูศรีไม่ได้นะ <laughs> จะเป็นตลกกันทั้งวันนะตอนนั้นเราก็บอกว่าเอาไงดีล่ะเอาชื่อคุณยายได้แหละทีนี้ถ้าวานีบางเขนก็ดูเชยเนอะทีนี้คุณยายวานีก็เลยเป็นวอนอ
อืม อืม
วอแหวนนอนเนนแล้วก็ลักษณะเพราะว่าคุณยายนามสกุลลักษณะกร นะคะก็เลยเป็นวรรณลักษณ์แล้วพอดูความหมายเออเนี่ยเขียวๆปลาปลา
อ๋อ มันเป็นสถานที่ที่เหมาะในการเริ่มให้ความรู้
ใช่ค่ะ
ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลวรรณลักษณ์สอนชั้นยังไง
ค่ะ มีแค่น้องเตรียมอนุบาลกับอนุบาลค่ะหลักสูตรของเราเนี่ยต้องบอกว่านอกกรอบอีกแล้วเขียนหลักสูตรนี้เองจากตอนสมัยก่อนที่เราเวลาเราไปเมืองนอกเนี่ยเราจะต้องไปดูงานทุกปีตอนคุณจิ๊บจะทำโรงเรียนเองเนี่ยด้วยความที่ background อยู่นานาชาตินะคะเราอย่างแรกเลยคืออยากทำโรงเรียนไทยคุณภาพมาตรฐานอินเตอร์ เราเราเข้าใจว่าผู้ปกครองเวลามาเขาจ่ายเยอะ ความคาดหวังเขาสูง แล้วมาเจออย่างเงี้ยค่ะคุณเอิร์ธอ้าวคุณจิ๊บนี่คนไทยเหรอคะ โอ้โหเรารู้สึกยังไงอะเรารู้สึก down นิดนึงเนาะเออทำไม
บูลลี่เล็กๆนะในปัจจุบันก็ใช้คำนี้
อ่า อ่าทำทำไมทำไมล่ะคนไทยเราไม่มีคุณภาพขนาดนั้นเลยเหรอนั่นนะคะเราก็เลยคิดในใจว่าเราจะสร้างโรงเรียนไทย ที่สู่สากลมาตรฐานอินเตอร์ให้ได้
แต่จริงๆก็คือก่อนที่จะมาสร้างโรงเรียนเนี่ยครูจิ๊บก็ไปสะสมประสบการณ์พอเรียนจบครุ
ค่ะ ค่ะ
ไปต่อโทเมืองนอก
ค่ะตอนนั้น
ก็อยู่ในสายศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นต้องบอกว่าล้ำด้วยค่ะเพราะว่าไปต่อโทเนี่ยไปต่อในเรื่องของ education technology นะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นเทคโนโลยีกำลังมาใหม่ๆเลยค่ะเพียวๆเลยค่ะอีเมลค่ะอย่างที่แบบว่าอีเมลคืออะไรหรอตอนนั้นไปสมัครอ๋ออีเมลมันคืออย่างนี้นะคะเริ่มจากอีเมลนี่แหละค่ะแล้วก็เรียนรู้เทคโนโลยีแล้วเราก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมา
อืม
apply ว่าเราจะใช้บูรณาการกับเข้าไปในโรงเรียนยังไง
พอจบมาก็ไปไปสะสมประสบการณ์เรื่องของการเป็นครูต่ออีก
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่โรงเรียนนานาชาติมาสิบสองปีนะคะแล้วก็ประโยคแรกที่ครูจิ๊บกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยครูจิ๊บบอกเลยว่า computer is not a subject anymore It's just a tool for teaching and learning
อือหือ
แล้วจิ๊บก็จะปรับโรงเรียนนั้นให้ไม่มีวิชาคอมพิวเตอร์
อืม
เพราะคอมพิวเตอร์จะต้องอยู่ในมือเรา
อืม
แล้วอยู่ในมือตอนนั้นคือสอนครู สอนผู้บริหาร สอนผู้ปกครอง แล้วค่อยสอนเด็ก
ยกตัวอย่างภาษาชาวบ้านง่ายๆมันไม่จำเป็นจะต้องมีวิชาอ่านหนังสือเพราะจริงๆการอ่านหนังสือมันเป็น
ถูกค่ะ skill เป็นทักษะแบบหนึ่งค่ะ
เออทักษะอย่างหนึ่งที่คุณควรเพื่อจะใช้ในการพัฒนาด้านอื่นต่อไป
ต้องรู้ เหมือนตอนนี้ค่ะ ถ้าจะเอาคำศัพท์คือตอนนี้เขาบอกว่าเด็กยุคยุคนี้ไม่ใช่ยุคอัลฟานะ เป็นยุค digital native
อ่า
มันมีดิจิทัลอยู่บนมือ
เออเดี๋ยวนี้ไป Chat จี
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็น
พี ที ไปอะไรเงี้ยแล้วนะ
เดี๋ยวใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่บนบนแว่นตาก็มีมีความสนุกสนานค่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็มีหน้าที่ว่าเราจะบูรณาการเทคโนโลยีเข้าไปในทุกวิชาอย่างไงทุกใน subject area ยังไง
อือหือ
ตั้งแต่ language art social studies science แม้กระทั่ง music หรือ พี อี พอเราได้เก็บเกี่ยวตรงนั้น เราสร้างตรงนั้นขึ้นมา เราก็เลยอยากทำเป็นวิถีของเรา
อือหือ
นะคะ ทีนี้ตอนนั้นปอโทไม่พอ เราก็เลยต้องไปเรียนปอเอกเพิ่ม
อืม
ทีนี้ปอเอกตอนนั้นก็เป็น leadership education แล้วเป็นรุ่นหนึ่งของที่
อือหือ
เอ แบค นะคะ
เออก็คราวนี้กลับมาอยู่เพราะว่าตอนมันต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วกลับมาที่บ้านเรานะครับในในที่เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในแวดวงของการศึกษา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
มองยังไงกับการศึกษาไทยในปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้ <laughs> ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าทุกอย่างยังคงอยู่ในกรอบ แล้วเป็นกรอบที่ตรีตราแน่นหนา แล้วไม่ค่อยมีใครกล้าแหกกรอบเท่าไหร่นัก
อือหือ
การที่อย่างครูจิ๊บแหกกรอบไปกลายเป็นตัวประหลาด กลายเป็นว่าเธอผิดเธออะไร
อืม
แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าในการศึกษาไทยเนี่ย เขาก็จะมองว่าอ่าถ้ามีเงินนิดนึงไปอินเตอร์ดีกว่า เพราะดูว่ามาตรฐานไทยยังไม่ได้นะคะ
อืม
ทีนี้อย่างที่บอกว่าสโลแกนที่บอกว่า no child left behind zero drop out คือหมายถึงว่าให้ทุกคนเท่าเทียม แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้
อ่ะจริงๆเราใช้ Left Behind แต่บ้านบ้านเราพยายามพัฒนามาตั้งนานเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยจะแบบไม่กล้า
ใช่ค่ะ
ไม่กล้าเถียงด้วย
ค่ะ
ไม่ไม่กล้ายกถามไม่ต่างๆนานา
อ่า นั่นเขาบอกว่าเวลาบอกว่าคนไทยอย่างงู้นคนไทยอย่างนี้ เวลาตัวพี่จิ๊บสมัยก่อนทำงานกับฝรั่งอะค่ะ หรือทำงานกับต่างชาติเนี่ย จะรู้สึก guilty แบบไม่ใช่รู้สึก guilty รู้สึกแย่ รู้สึกว่าเวลาเขาบอกว่าคนไทยเป็นแบบนี้ คนไทยแบบนี้ คนไทยไม่กล้าตอบหรอก คนไทยไม่กล้าอย่างนี้ เรารู้สึก เฮ้ย อย่าว่าคนไทยดิ ถ้าจะบอก
อย่าเหมารวมนะ
อย่าเหมารวม ใช่ ถ้าจะบอกว่าโทษนะคะ สมศรีเป็นคนมาสาย สมศักดิ์ไม่กล้าตอบ อันนี้ได้ แต่อย่าพูดว่าไทย
อ่า อ่า
จิ๊บเคยในขณะที่ว่าหนักขนาดที่ว่าถ้าอยู่พูดไทยอีกคำหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะ blonde my hair มา อย่า
เอออ่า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 ฮะ
อย่าอย่างเงี้ยค่ะอ่าประมาณแบบนั้นค่ะ
อ่าฮะครับผม
เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยที่นั่งอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมอ่ะ อย่ามาบูลลี่กันหรืออย่าอะไรอย่างนี้
อือหือ เป็นคนสะสมประสบการณ์เพื่ออยากพัฒนารูปแบบของการศึกษาไทยเพราะว่าจริงๆคืออย่างที่คุณจิ๊บพูดไปตั้งแต่แรกว่าถ้าเราไม่ได้ดูขั้นตอนรายละเอียดมากนักเรื่องของผลน่ะสำคัญที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
และเรื่องของเด็กณปัจจุบันเพราะปัจจุบันเป็นปัญหาเยอะมากนะเวลาในไวรัลแชร์กันไป โรงเรียนอินเตอร์ค่าเทอมขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆอัตราการเกิดในบ้านเราน้อยลง
ค่ะ
โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนระดับมาตรฐานทั่วไป
ค่ะ
บางครั้งก็ต้องมีล้มหายตายจากกันไปมาตรฐานที่เป็นแกลบการศึกษามันก็ยิ่งถ่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เราควรต้องทำไง
อืม ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามาตรฐานเขาอยากให้ อย่างเท่าเทียมซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเท่าเทียมอะมันมันยากมากปัญหาการศึกษาไทยเลยคือมันมีการ เปลี่ยนนายบ่อย ต้องบอกอันนี้อันนี้อันนี้ต้องยอมรับความจริงพอเปลี่ยนนายบ่อย นโยบายใหม่แบบนี้แหละ
อือหือ
นะคะหรือนโยบายเก่าที่กำลังจะดีไม่ได้ต่อเนื่อง นะคะพอเปลี่ยนนะเอาเปลี่ยนอีกแล้วทุกองค์กรอยากให้พัฒนา แต่หัวมันไม่ไปผมก็เลยตอนช่วงเวลาบางทีเขียนเราจะบอกว่าแฮชแท็กการศึกษาไทยต้องไปต่อ ไม่ว่าหัวจะเป็นอย่างไรมันต้องไปต่อมันต้องอย่างสมมติโครงการที่ดีเราก็ต้องต่อเนื่องโครงการที่ไม่ดีตัดออกแล้วขึ้นโครงการใหม่
อือหือ
มันต้องไปต่อไม่ใช่ชะงัก กลายเป็นว่าพอหัวมาใหม่ชะงักหัวมาใหม่ชะงักชะงัก
อันนี้แอบ coding นะจริงๆไม่ใช่แค่การศึกษาไทยนะหลายเรื่องเลยนะบ้านเรา
<laughs> เอ๊ะเราจะโดนอะไรไหมค่ะ
หลายเรื่องในบ้านเรามันไม่ใช่ของฉัน
ค่ะ ใช
มันไม่ใช่ของทีมฉัน
่ ใช่
โฮไว้ก่อนไม่เอาดีกว่าฉันคิดใหม่ซึ่งมันอาจจะไม่ดีเท่าด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็เลยแบบว่าเสียเวลา
เออ อือหือ
ตอนนี้คนที่คนดีก็ท้อเนอะคนเหนื่อยก็ท้อ
อืม คือเด็กอะสำคัญการศึกษาสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่ามากๆเลยคือคนที่จะมาสอนเด็กก็คือครู
ด้วยค่ะ อย่างที่เขาบอกกันว่าโอ๊ยทำไมค่าแรงครูต่ำจังนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าแม้กระทั่งอาชีพหมออาชีพทนายที่บอกว่าแพงคุณก็ต้องมีครู
ถูก
คนที่เป็นครูเนี่ยควรจะได้ค่าแรงที่เหมาะสมแล้วก็เพียงพอที่จะพัฒนาสมองของเขาไปได้อย่างที่บอกว่าถ้าเราได้คนคุณภาพต่ำ เราก็ได้เท่านี้
อืม
อ่าแต่ถ้าเราได้สูงขึ้นไปเราก็จะนั่นนั่นหมายถึงว่าเราถึงจะกลับมาจุดเริ่มต้นคนคุณภาพคนคุณภาพอยู่ตรงไหนอ่า
พูดง่ายๆเลยถ้าอยากจะเป็นเชฟถ้าเราไปถ้าคนที่จะมาสอนเชฟ
อ่า ค่ะ
เป็นระดับคนที่เป็นแม่ครัวพัฒนาเราก็จะได้เชฟประมาณหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเราได้คนที่มีความรู้ทฤษฎีด้วยลองปฏิบัติด้วยประสบการณ์ด้วยรู้จัก apply คราวนี้ในการพัฒนาสูตรเมนูมันก็จะยิ่งมากมายหลาก
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าให้คิดนอกกรอบคิดนอกกรอบอย่างที่บอกว่าเด็กศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะคิดแก้ปัญหาคิดสังเคราะห์คิดวิเคราะห์คิดทุกอย่างมีมีเป็นเกินสิบคิดอะค่ะ
อืม
เราต้องป้อนให้เด็กอย่างไรอย่างสมมติภาษาไทยง่ายๆเลยอ่าไม่มีผิดไม่มีถูกทำมาเลยค่ะแต่พอเด็กทำมาปุ๊บอันนี้ผิด
อ่า
เด็กก็เออไม่ได้ละนะคะที่โรงเรียนเราจะบอกว่าไม่มีผิดแต่มีถูกนะลูกหนูลองมา อันนี้มันผิดนะ แต่ว่าหนูว่าจะยังไงนั่นคือให้เขาคิดต่อว่าที่มันผิดผิดเพราะอะไรแล้วจะแก้อย่างไร
อืม
แต่ไม่ใช่ไปตีตาว่าเธอทำผิด อย่างเงี้ยไม่ได้
ซึ่งบางทีมันก็จะเป็นการบั่นทอนเด็กก็เลยจะไม่อยากทำ
ใช่ค่ะ ค่ะเขาก็บางทีฉันรู้คำตอบฉันไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวฉันกลัวผิด หรือหรือถ้าถ้าในคนโตค่ะฉันไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไปแซงหน้าแซงตาใครเดี๋ยวเขาหมั่นไส้เด็กเนี่ยไม่ใช่ผ้าขาวทุกคนไม่ใช่ผ้าขาว คุณเอิร์ธวันนี้มาวันนี้อาจจะเป็นผ้าขาวของครูจิ๊บมาเป็นสีสันลวดลายนะคะคนนั้นอาจจะเป็นลายการ์ตูนลาย pattern ลายตารางลายหมากรุกอย่าทำทุกคนให้เป็นเหมือนกันนะคะ เพราะแม้กระทั่งครูเนี่ยคนอาชีพครูเนี่ยคุณต้อง
อืม
differentiate เด็กให้ได้นะคะที่โรงเรียนเนี่ยเราใช้มาตลอด ยี่สิบ ปีว่าการเรียนรู้ต้องแตกต่างแล้วต้องแตกต่างรายบุคคล อย่าทำทุกคนให้เป็น pattern เดียวกันคนเรามีเก่งทางด้านภาษาด้านคณิตศาสตร์ด้านตรรกะด้านร่างกายด้านดนตรีความถนัดไม่เหมือน
skill ความถนัดอาจจะไม่เหมือนกัน
interpersonal intrapersonal อะไรพวกนี้ค่ะ มีจิตวิญญาณไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่คนเป็นครูเรามีหน้าที่ดูว่าคนนี้เขาเกิดมากับพรสวรรค์อะไร เขามีความถนัดอะไร เราดึงตรงนั้นมาให้เป็นเติมเต็มศักยภาพให้ล้นเลย
อืม
แต่ถ้าเขายังไม่ถึงเราเติมให้เขาสมวัยก่อนถ้าให้เห็นภาพชัดเจนในการเรียนเด็กที่มือยังไม่พร้อมคุณจะไม่ให้เขาเขียนเหมือนคนที่พร้อมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ฝึกนิ้วก่อนเราต้องดูว่าในหนึ่งห้องคนนี้ไม่พร้อมนิ้วอ่ะมานั่งทำกับครูแบบนี้ก่อน คนนี้พร้อมแล้วเขียนไปเลย นะคะคนนี้เสร็จแล้วไปสอนเพื่อนไหม
อืม
เขาก็จะพัฒนาไปหมดพัฒนาอารมณ์ทุกคนเสร็จงานพร้อมกันไม่ใช่โอ้เพื่อนคนนี้เสร็จก็ ไม่รู้จะทำอะไรคนนี้ก็ที่โหลตลอดเวลาคนนี้ก็ที่หนึ่งตลอดเวลา
อืม
มันไม่ได้
ไอ้พวกสิ่งเหล่านี้คุณคุณจิ๊บคิดเองหรือว่ามันมีมันมีหลักสูตรมันมี
ด้วยประสบการณ์มั้งคะด้วยประสบการณ์เวลาเราเห็นอะไรเยอะๆแล้วเราเรียนเราเจอปัญหาแล้วถามว่าหลักสูตรไหมแน่นอนในอดีตต้องบอกว่าเป็นสิบกว่าปีมันก็จะมีคำ
อือหือ
differentiate learning มาอยู่แล้วเราก็ดูว่า พอเราได้คำนี้มาเราก็เออเราก็ต้องดูว่าเราจะพัฒนาครูยังไงให้เขา differentiate ให้ให้ชัดเจน
อือหือ
แล้วสไตล์การเรียนรู้ของเด็กไม่เหมือนกันคนนี้เป็นแบบ visual คนนี้เป็นแบบ audio คนนี้ต้องแบบทำนึกออกไหมคะ
เออจริง
คนนี้เนี่ยสมมติว่าคนนี้เขาไม่ชอบเขียนเขามีปัญหาเรื่องเขียนงั้นคุณ present เลยค่ะ
อืม
คุณพูดออกมาว่าคุณเข้าใจอย่างไรแต่คนนี้เขาชอบเขียนเขาถนัดเขียนเขาสามารถเขียนเป็นเรียงความได้ เพราะฉะนั้น
เราเราสามารถเห็นเขาตั้งแต่เด็กเลยไหม
เห็นค่ะ แล้วเราก็ติดตามผลด้วยเรามีเด็กคนหนึ่งซึ่งแกมีทักษะทางด้านกีฬาตอนนี้ได้ไปเป็นทีมชาติจะไปเก็บตัวอยู่ที่บาหลีแล้วเล่นเซิร์ฟ
ว้าว
เป็นทีมชาติเซิร์ฟอันนี้แบบว่าเป็นความ proud มากเลยว่าแบบ
อือหือ
เฮ้ยนักเรียนเราเจ๋งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเก่งทางวิชาการอ่ะ
อ่าฮะ อือหือ
เขาจะเก่งตรงไหนหาตัวตนเขาให้เจอสมัยก่อนใครอยากเป็นอะไรก็ต้องหนูอยากเป็นทหารละหนูอยากเป็นคุณหมอหนูอยากเป็นพยาบาลอยู่แค่นี้เดี๋ยวนี้ก็อ่าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์
<laughs> อยู่แค่เนี้ยแค่เนี้ยเออเออเออ ครูนะครู อ่า
ต้องบอกว่าตอนนี้อาชีพที่ ที่ฮิตที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ เป็นแม่บ้าน
ฮะ
แม่สบาย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องทำอะไร นะคะ ถ้าเด็กโตหน่อยอาจจะบอกว่าอยากนอกจากเป็นอยากอยากเป็นอาชีพแม่บ้านอยากได้สามีรวย อยากเป็นบล็อกเกอร์อยากเป็นอะไรที่แบบเด็กเขาเห็นในในในชีวิต TikTok อยากเป็น
อ่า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 
TikToker อยากเป็นทำรายการเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือดูแล้วมันจะลงหรือแบบเฮ้ยท่าทางจะได้เงินเยอะ
อือหือ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็พยายามจะสอนเด็กด้วยว่า เงินเนี่ยเข้าใจว่าเป็นสิ่งจำเป็น ทุกคนฟุ้งเฟ้อกันได้หมดเราก็พยายามจะสอนว่ามันเป็นแบบนี้แต่ด้วยความที่เราเด็กเล็กจิ๋วเนอะแต่ถ้าเกิดว่าครูจิ๊บได้มีโอกาสไปพูดให้เด็กโตมหาลัยสมมติไปเป็นวิทยากรอะไรเงี้ยก็จะคอยพยายามพูดบอกว่าคุณดูดีๆคุณหาตัวตนให้เจอแล้วหาให้สนุกบางคนบอกว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่รายได้ต่ำอันนี้ก็
อือหือ
ต้องหา channel ให้ได้ตอนนั้นครูจิ๊บทำงานประมาณสามอย่างนอกจากเป็นครูนานาชาติด้วยก็ทำในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยแล้วก็ทำในส่วนของส่วนตัวด้วยกิจกรรมนะคะณตอนนั้นก็หกหลักณวันนี้จากเดิมที่สมัยก่อนชั่วโมงละ สองพัน สามพัน ณ ยี่สิบปีที่แล้วต้องแบบแพงมากแพงหรูตอนนี้สามร้อยก็เอาเพราะเราอยากช่วยเด็ก
จุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันมากเท่าไหร่ละ
ห้าร้อยถูกค่ะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อ่ะเราอยากช่วยบ้านนี้เราอยากช่วยคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นหาตัวตนที่เจอแล้วหาว่าเรา happy ตรงไหนใช้ชีวิตให้คุ้มค่าค่ะไหนๆเกิดมาแล้ว
อือหือ
นะคะถ้าเป็นแฮชแท็กก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่เกิดมานะคะก็คือเราหาตัวตนเราให้เจอเราชอบอะไร
อืม
เราลอง แล้วลองแล้วดูซิว่าเราอินกับมันได้ไหมอย่างเช่นอาชีพครูเราสามารถสอนแล้วสนุกไหมเรา
อือหือ
happy ที่เราจะกลับไหมนั่นคือสิ่งที่เราชอบ
อือหือ
แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจบมาครูแต่คุณมาสอนแล้วคุณแบบ ไม่สนุกอ่ะ
ไม่มีความสุขเลย
ใช่ที่นี่นะคะเลิกงานสี่โมงทุกคนกลับไปให้หมดแล้วการออกจากประตูเนี่ยไม่ต้องขนงานกลับไปนะ เพราะแปดชั่วโมงคุณอยู่กับการงานคุณอยู่กับเด็กให้เต็มที่ อีกแปดชั่วโมงคุณไปอยู่กับครอบครัวให้เต็มที่แล้วอีกแปดชั่วโมงคุณพักผ่อนให้เต็มที่ถูกต้องถ้าคุณพักผ่อนไม่พอทุกอย่างล้มเหลวหมดถ้าคุณพักผ่อนไม่พอสุขภาพไม่ดีคุณอารมณ์ไม่ดีคุณมันลงกับเด็กไม่ได้
ไปนอนซะ <laughs> อ่า
เพราะฉะนั้นแปด
เออ
แปด แปดคุณใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
ก่อนไปฟังแง่คิดเพิ่มเติมและแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญของเรากันต่อนะครับแง่คิดอีกหนึ่งวิธีที่คุณจะได้ไปคือแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์และนี่คือภาพยนตร์ที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับ
Rise and shine.
Uh, <clears throat> bat an eyelash.
Good morning.
There are no hands on the clock.
Why?
Because they're not needed.
What time is it?
Ah, uh, fuck. You know, I don't, I don't, I don't remember that part. All right, let, let, let's just not nitpick over the passwords. This is Bob Ferguson. I was a part of the French seventy-five.
Bitch, I felt like Tony Montana.
Steve Lockjaw just attacked my home, and I cannot remember for the life of my only child the answer to your question.
Maybe you should have studied the rebellion text a little harder.
I need to find my daughter.
Well, then call us back when you have the time.
What? Did you, you just, you just...
You know, you are so unsuitable for my daughter. My child comes from a whole line of revolutionaries. And you look so lost. What are you gonna do about this baby?
You know what freedom is? What? No fear. Go.
Fucking World War Three out there!
Not one thing, it's another. Find that to be true.
I need you, brother. Sensei, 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 please.
Courage, Bob. Courage.
That's it. Courage. Yeah. Yes. Thank you. Hey, thank you, Sensei. Thank you, Sensei. Thank you. God damn it! Viva la revolution!
แล้วในฐานะที่เป็นครูเราก็อยากพัฒนาเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
เวลาเห็นข่าวครูที่มันมีปัญหาต่างๆนานาครูต้องรับผิดชอบบางเรื่องที่จริงๆไม่ใช่เลยต้องทำบัญชีต้องไปดูแลสหกรณ์
ไม่ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
มีครูที่รู้สึกว่ารับผิดชอบเยอะแล้ว ฆ่าตัวตายไปอย่างเงี้ย
อ่าคืออย่างนี้เวลาเราเห็นข่าวเนี่ยเราก็เศร้าเนอะแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ข้อตกลงกับการเจรจาระหว่างผู้บริหารกับครูทั้งหมดเราให้คุณครูทุกคนเพราะเราเป็นทีมเวิร์ค ครูทุกคนสอนครึ่ง ทำธุรการครึ่ง คำว่าทำธุรการครึ่งคือสมมติว่าครูจิ๊บเองครึ่งสอนภาษาอังกฤษอีกครึ่งหนึ่งครูจิ๊บเป็นผู้บริหาร อีกท่านหนึ่งสอนคณิตศาสตร์อีกครึ่งหนึ่งเป็นธุรการรับ ผู้ปกครอง
อือหือ
อีกคนหนึ่งเป็นครูศิลปะอีกครึ่งหนึ่งดูเรื่องสุขลักษณะดูเรื่องอาหารดูเรื่องอนามัยนะคะนั่นหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำกันเป็นทีมแล้วเรากันอยู่กันแค่นี้จะไม่ใช่โรงเรียนใหญ่นะคะเราสร้างทีมเวิร์กมาคุณจะต้องรับผิดชอบทีนี้แต่โรงเรียนใหญ่ๆเขาก็จะมีนู่นนี่นั่นเยอะ แล้วการที่ไปเพิ่มงานให้เขาเนี่ยคุณต้องให้ชัดเจนว่ามันอยู่ในแปดชั่วโมงเมื่อกี้ไหม
อ่า
ถ้ามันโอเวอร์ไปหรือถ้ามันล้น ไม่มีใครแล้วด้วยค่าจ้างที่เล็กน้อยมันก็เลยมีความเครียดความคาดหวังจากผู้บริหารแบบนึงการที่จะไต่เต้าลำดับเป็นแบบนึงการที่แข่งแย่งชิงดีกันในในในโรงเรียนมันเป็นแบบนึงนะคะความกดดันจากผู้ปกครอง
อือหือ
อีกแบบนึงนะคะความคาดหวังมันเยอะไปหมดนโยบายโรงเรียนเป็นแบบไหนวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเป็นแบบไหนแล้วเขาจัดบริหารจัดการอย่างไร
อือหือ
นะคะอันแน่นอนถ้าเกิดว่า มีเงินมาแล้วไม่จ้างก็ผิดแล้ว
อืม
หรือมีตำแหน่งมาแต่โบ้ยไปให้คนนี้ทำคนเดียวก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลือกที่รักมักที่ชังตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี้มันก็ไม่ได้
ด้วยความเป็นผู้หญิงที่ไม่หยุดนิ่งเนอะแล้วก็ยังเป็นครูอยู่ก็เลยคิดโครงการต่อเนื่องเห็นกำลังจะมีโครงการใหม่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะตั้งใจทำโรงเรียนเหมือนเหมือน restart นะคะเหมือนไม่ใช่ reset ใหม่เราก็ดันเจอปัญหาที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะคะแล้วปัญหาหนักเลยคือเด็กไม่เกิดนะคะก็คือในรอบเจ็ดสิบปีตอนนี้เด็กเกิดน้อยที่สุดนะคะแต่ว่าปัญหาของสังคมเราเนี่ยผู้สูงวัยเราเนี่ยอยากทำให้
อือหือ อืม ครับ
no one left behind นั่นหมายถึงว่าผู้สูงวัยเราบอกว่าเราพยายามสร้าง
อ่า
self ให้เด็กสร้าง self ให้เด็กทำไมเราไม่สร้างผู้สูงวัยที่บ้านกลับมาด้วย
อือหือ
นะคะพอเมื่อไหร่ที่ gen ที่เป็นพ่อแม่เนี่ยเราจะมีความเห่อลูกเนาะทุกคนเห่อลูกรักลูกเราลืมบุพการีของเราหรือเปล่านะคะเราก็เลยอยากทำเป็นว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่สามารถมาส่งลูกต่ำห้าแล้วสูงกว่าห้าสิบได้นะคะ
อ่า อ่าฮะ เพราะว่าไงเราเห็นแล้วเพราะที่นี่มีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งสนามเทนนิสคอร์ตแบดก็คือเวลาส่วนมากก็คือเวลาเข้ามาก็เขาพาคุณตาคุณยายมาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ มีสนามกีฬา คือคุณตาคุณยายจะมาส่งแล้วบางทีเนี่ยคุณตาคุณยายนั่งรอเลยนะคะ
อ๋อ เออใช่ใช่
เพราะว่าไม่อยากกลับบ้านรอเลยค่ะรอจริงจังนะคะไม่กลับบ้านเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราทำกิจกรรมให้ท่านดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าเออปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าจริงๆเด็กกับผู้สูงวัยเหมือนกันนะคะต้องการสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต้องการคนเอาใจแต่ว่าสมองเนี่ยที่ไม่เหมือนคือเด็กเนี่ยสร้างเซลล์สมองแต่ผู้สูงวัยสมองกำลังเสื่อมทำยังไงให้ไม่เสื่อมนั่นแหละค่ะเราก็เลยคิดกิจกรรมว่ากิจกรรมทั้งเด็กแล้วก็ผู้สูงวัยแล้วทำยังไงให้ผู้สูงวัยสร้าง
อือหืออือหือ
self มีความภูมิใจเขาเป็นปราชญ์มาก่อนเขาเป็นมีภูมิปัญญาผู้สูงวัยทำยังไงให้ผู้สูงวัยสอนเด็กอย่างเช่นมีคุณยายมาสอนการถัก knitting ให้เด็ก
อ๋อ
มีคุณตามาเล่าประวัติศาสตร์ให้เด็กค่ะ
อ๋อเออน่ารักมากเลยเนาะ
ค่ะผู้สูงวัยก็สร้าง self กลับมาฉันมีความภูมิใจสิ่งที่ฉันเคยทำในอดีตฉันเป็นคนเกษียณที่ยังมีเขาเรียกอะไรล่ะยังมีความสามารถที่ทำอะไรได้ยังมีคุณค่าถูกต้องค่ะเด็กๆก็จะมีความภูมิใจนี่พ่อฉันนี่ตาฉันนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมุติว่าของเรามีสนุกกับภาษาสภากาแฟ
ยังมีคุณค่า อืม
นะคะเรามีคณิตคิดเป็นภาพอันนี้ก็เป็นบอร์ดเกมประเทืองพญานั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะมานั่งเล่นเกมเศรษฐีก็ได้แล้วก็เป็นคนละบทบาทกันนะคะ
อ่า อ่า
ดนตรีมีชีวิตเด็กๆอาจจะเล่น percussion ง่ายๆอันนี้จะมาลีลาศก็ได้
เขาเขาจะเป็นเพื่อนกันได้ที่ดีเลยเนาะ
ได้ค่ะได้แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้กำลังอยากผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติด้วยค่ะ
อืม อืมอันนี้ชื่นชมเลย
ค่ะ ได้ ได้ได้เริ่มเข้าไปนิดๆแล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวาระแห่งชาติได้ขนาดไหน
ครับผมเห็นบอกว่าจริงๆพื้นฐานเนี่ยนอกจากอยากพัฒนาแล้วก็ทำให้สังคมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะ
มองว่าเรื่องของการศึกษาไม่มีไม่ควรมีคู่แข่งด้วย
ถูกค่ะเราบอกว่าการศึกษาเนี่ยไม่ควรเป็นคู่แข่งกันการศึกษามันควรจะทุกคนช่วยกันบำรุงขึ้นมาให้
อือหือ
ประเทศไทยหรือเด็กไทยเราเนี่ยเจริญเติบโตไปได้
การศึกษาไม่ใช่ธุรกิจจริงๆมันก็คือธุรกิจแหละเพราะการทำธุรกิจมันการทำธุรกิจคือมันมันจะต้องดูแลตัวเองได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นธุรกิจที่มันจะต้องแข่งแย่งชิงดีชิงลูกค้ากันป้ายสีกันไม่ดีอะไรอย่างนี้
อ่ามาธุรกิจค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า อ่า คือเหมือนคล้ายๆว่าสมมติว่าจิ๊บรู้ว่าคุณเอิร์ธมีลูกอยู่โรงเรียนนี้เฮ้ยมาโรงเรียนพี่ไหมมันไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าเฮ้ยเธอมาชิมฉันเปิดฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเธอมาชิมฉันสองวันอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า อ่าอ่า
มันไม่ได้
อ่า
ค่ะ เราอยู่ในสมาคมอนุบาลที่เราก็พยายามพัฒนานะคะ
อือหือ
อนุบาลทั้งประเทศไปด้วยกันไปในทางที่ดี
ครับผมนะครับพูดง่ายๆคือครูจิ๊บมองว่าเรื่องของการศึกษาสามารถพัฒนาและควรจะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาคน
นะคะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กน้อยเลยถูกไหม
ถูกค่ะ ค่ะ
อืมครับผมนะครับปิดท้ายนี่คือ Earthtalk Talk to the Earth นะครับอยากให้ฝากครูจิ๊บ Talk to the Earth คือมีอะไรอยากจะบอกไม่ใช่ Earth คนนี้นะ
ค่ะ
Earth โลกใบนี้เลย
โลกใบนี้มันสับสนวุ่นวายแล้วเนอะเราทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนคุณภาพก่อนแล้วเราถึงจะทำให้ทุกคนมีคุณภาพล้อมล้อมเรารอบรอบรอบเรานะคะก็เราสร้างตัวเองให้เป็นจุดเริ่มต้นคุณภาพใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่เกิดมาแต่ในทางที่ดีนะคะ
อือหือ
แล้วก็โลกเราจะสวยงามขึ้นทุกคนมีคุณค่า ในตัวคุณเองถึงแม้คุณจะต้นทุนไม่เท่ากันคุณค่าที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย มันเท่ากันคุณสร้างคุณค่าของคุณเนี่ยให้เท่าคุณอย่ารู้สึกว่าฉันแก่แล้วฉันถดถอยหรือฉันเสื่อมแล้วหรือฉันเป็นคนแก่ที่รอ วันจากไปนะคะทุกคนไม่ว่าจะเด็กวัยรุ่นจะผู้ใหญ่เรามีคุณค่าในตัวเราสร้างเซลล์ของเราให้ชัดเจน
อือหือ
นะคะแล้วใช้ชีวิตให้คุ้ม
และมีอะไรอยากจะบอกรุ่นคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะจริงๆอันนี้เป็นหนึ่งคำถามที่ผมผมแอบอยากถามให้เนอะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าความพร้อมในแง่ของการส่งลูกไปโรงเรียนทางเลือกมันอาจจะมีไม่มากเพราะว่าฉันก็มันก็ได้มาตรฐานตามนี้แหละเพราะว่าด้วยกำลังทรัพย์ที่ฉันจะส่งไหนจะภาระหน้าที่การงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้โรงเรียนทางเลือกฉันก็อยากส่งไปเอ๊ะแล้วเขาจะต้องไปต่อยังไงอันนี้ถ้าอยากจะบอกไงคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
จริงๆสิ่งที่อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าปกติเขาจะบอกว่าครูคือแม่พิมพ์ของชาตินะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าครูคนแรกของเด็กๆคือคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นโมเดลเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของลูกนะคะก็อยากให้ทุกบ้านช่วยกัน
และนี่คือแขกร่วมคุยนะครับกับ Talk to the Earth วันนี้นะครับเพราะว่าการศึกษามันเป็นส่วนสำคัญในการสร้างคนจริงๆนะครับแล้วครูจิ๊บบอกแล้วนะครับว่าการศึกษาจริงๆไม่ได้เริ่มต้นจากที่โรงเรียนบล็อกที่ดีที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคมนั่นคือเรื่องของครอบครัวนั่นเองวันนี้ขอบคุณครูจิ๊บมากครับ
เราทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนคุณภาพก่อนแล้วเราถึงจะทำให้ทุกคนมีคุณภาพล้อมล้อมเราเราสร้างตัวเองให้เป็นจุดเริ่มต้นคุณภาพทุกคนมีคุณค่า ในตัวคุณเองถึงแม้คุณจะต้นทุนไม่เท่ากันคุณค่าที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย มันเท่ากัน
เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับมีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับฝากพิมพ์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เพื่อเป็นการต่อยอดและให้กำลังใจกับรายการของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเวลาเริ่มต้นตอนใหม่มีเรื่องราวแง่คิดใหม่ๆคุณจะได้รู้ก่อนใครครับ